สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็ไม่ได้จอดตรงทางม้าลายนะครับ ไม่ได้จอดให้คนข้ามถนน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ นั่นนั่นคันนั้นคันนั้นเสื้อขาวเสื้อขาว พี่เสื้อขาวครับ พี่เสื้อขาวครับทำไมพี่ไม่จอดตรงทางม้าลายครับ
จอดครับผมรีบครับ
แค่นั้นเลยเหรอพี่
รีบครับ ไปเรียนไปจอดแถวครับ
จอดดีพี่
ไปจอดครับ
นิสัยไม่ดีจริงๆคนคนนี้ สำหรับโครงการนี้อาจารย์คิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อโครงการที่จะทำไอ้ตัวให้เขาเรียกว่าให้ไฟขึ้นแล้วก็ให้การจราจรมันดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็โดยส่วนตัวก็คิดว่า ต้องสนับสนุนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าดูจากมุมของคนข้ามเมื่อกี้อะค่ะก็จะเป็นจังหวะที่ความยุ่งยากอาจจะเป็นตอนที่จะต้องดูว่ารถ เขาเรียกว่ารถจะมาเร็วค่ะหมายถึงว่าการที่จะข้ามถนนมันก็จะยากนิดนึงในช่วงนั้น แต่ว่าถ้ามีไฟจราจร มานะคะ แล้วก็ให้มีปุ่มกดเพื่อให้นู่นนั่นนี่เพื่อให้มีสัญญาณเนี่ยก็คิดว่าอาจจะดีขึ้นแต่ในเรื่องสิ่งที่กังวลก็คือ ถ้าสมมุติเขาเรียกอะไรคะถ้ากดแล้วรถบางที ไม่หยุดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็เห็นว่ามันจะมีไอ้ตัวอะไรนะคะ
มีเสาขึ้นมา
เสาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยได้ด้วยค่ะ ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับคนข้ามถนนเนาะนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ ครับก็โครงการประมาณนี้ครับก็คิดเห็นยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
สำหรับผมนะครับผมก็ว่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงเวลาเรียนนะครับผมมันจะมีรถผ่านค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้แบบ ไม่สะดวกกับผู้ที่จะข้ามถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตหรือว่าบุคลากรอื่นๆนะครับผมแต่ถ้าเรามีนวัตกรรมอย่างที่เพื่อนได้เสนอมานะครับผมว่า น่าจะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้
ขอบคุณครับก็ขอความคิดเห็นหน่อยนะ
หนูคิดว่าก็ดีค่ะดีสำหรับคนแก่ด้วยที่เดินไม่ไหวที่เดินช้าแล้วก็มันดีสำหรับคนที่ ชอบเล่นโทรศัพท์บ้างชอบทำนู่นทำนี่บ้างถ้ามีปุ่มกด ก็ดีค่ะ
ขอบคุณครับ